ขาหมูเน้นๆเลยนะครับ มาจัดไป ยอด
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีแต่ความอร่อย ท่านใดที่กำลังหิวอยู่ ให้นั่งดูและใช้จักรยานในการรับชม เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่หิวเมื่อไหร่คิดถึงเรา
Okay.
อ่ะมาครับ กราบสวัสดี everybody กับ
Okay.
FC ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สไตล์ครัวลุงแซมของเราวันนี้ ครับกับวันนี้เมนูผัดกะเพรานะครับ
Okay.
เป็นผัดกะเพราอะไร เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ ไป
Okay.
อ่ะ วันนี้นะครับก็จะเป็นขาหมูนะครับผมหั่นเรียบร้อยแล้ว เป็นขาหมูนะครับ พริกแห้ง แล้วกระเทียมกะเพราแล้วก็จะมี
Okay.
หน่อไม้ดองนะครับ ใส่นิดหน่อยละลายนะครับ ที่สำคัญเลยเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยนะครับก็เดี๋ยวไปเริ่มตำพริกกันก่อนนะครับ
Okay.
ไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปครับ มาพริก
Okay.
อ่ะกระเทียม อ่ะ ตำแหลกแล้วที่สำคัญเลย ครับขาดไม่ได้พริกไทย
Okay.
มา ใส่ไป ใส่มากเผ็ดมากนะครับ
Okay.
มาตำพริกไทยต่อ อ่ะมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเริ่มผัดกันเลยครับ มาตั้งกระทะแล้วนะครับ ใส่หมูไปเลย
Okay.
ผมจะผัดแบบไม่ใช้น้ำมัน
Okay.
ตามด้วยพริกลงไปผัดพร้อมกันเลยนะครับ
Okay.
เผ็ดร้อนแน่นอนพริกแดงเลย
Okay.
อ่ะ น้ำล้างครกใส่ลงไปหน่อย สูตรเดิมนะครับเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวให้น้ำงวด เข้มข้นแน่นอน
Okay.
มาปรุงรส
Okay.
ซอสหอยนะครับ สุดละ อ่ะ ตาล
Okay.
ผมหั่นไว้บางเนี่ยมันจะสุกไวมา ปลานะครับ
Okay.
ช้อนก็กว่า ใส่หลายเท่าไหร่นะ ทีนี้ก็ เหลือรอ เคี่ยวให้น้ำงวดแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ หน่อไม้ดองนะครับใส่แค่ลายๆใส่ลงไปเลย
Okay. Okay.
อ่ะ น้ำเริ่มงวดลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อยนะ
Okay.
ลดความเหนียวมันลงหน่อยนะครับ แต่ถามว่าเหนียวไหม ไม่เหนียว มันหนึบกำลังดี ไม่เท่ากับหมูป่านะครับ หมูจะ
Okay.
เหนียวแบบหนึบๆ ซีอิ๊วดำ ผัดแบบน้ำคลุกคลิกนะครับนี่
Okay.
ใช้ได้แล้วเดี๋ยว รอให้แห้งหน่อย มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผมจะใส่ใบกะเพรา
Okay.
เยอะๆ โอเคปิดไฟ
Okay.
Okay.
อ่ะมาครับ เดี๋ยว เรามาลองชิมกันกับกะเพราขาหมูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับ ใส่พริกไทย
Okay.
เม็ดนะครับแล้วก็หน่อไม้ดอง เดี๋ยวไปลองชิมกันครับหน่อไม้ดองนี่ขาหมู หั่นชิ้นใหญ่ๆบางๆเลยนะครับอ่ะ
Okay.
งานนี้ไม่มีเหนียว หน่อไม้ดอง มา หลังกล้องก่อนมาครับจัดไป
Okay.
เอาก่อน
Okay.
ยอดแห่งความฟินนะครับ ไม่เหนียว ไม่เกินไปครับ
Okay.
นุ่มๆนะครับก็ด้วย ธรรมชาติของขาหมูนะครับไม่เหนียวถึงกับกินไม่ได้นะครับยอดครับ
Okay.
อ่ะเป็นไงบ้างครับกับเมนูของเราวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆสไตล์ครัวลุงแซมของเรานะครับกับเมนูผัดกะเพราขาหมูนะครับก็มีหน่อไม้ดองผสม
Okay.
นิดหน่อยนะครับและที่สำคัญในเมนูของเราในวันนี้เป็นพริกไทยนะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนเหงื่อ มาเลยกันเลยทีเดียวนะครับก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าผมจะมีเมนูอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมก็อย่าลืมติดตามชมกันครับก็วันนี้เดี๋ยวไปทานข้าวต่อครับเมนูนี้วันนี้สุดยอดเลย วันนี้
Okay.
ขอตัวไปทานข้าวครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไป